ก็ทุกหน่วยงานมีข้อเป็นห่วง ในเรื่องของงบประมาณ ไปพังก่อน ซึ่งแต่ละที่ก็ได้ดำเนินการ ก็คิดว่าทางวิทยาลัยชุมชนของเราก็ น่าจะดำเนินการไปแล้ว แต่ว่าเพื่อในฐานะ กรรมการสภา ก็จำเป็นที่จะต้องได้ ชี้แจงแล้วก็แนะ วิธีการในการเตรียมความพร้อมในเรื่องของงบประมาณ 2567 ซึ่งวงเล็บว่าไปพังก่อนนี้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อย่างน้อยก็การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็หาแนวทางในการดำเนินการ
ผมขออนุญาตท่านกรรมการกรุณาดูที่ <coughs> หน้าที่ 8 นะครับ <coughs> เป็นปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ <coughs> วิทยาลัยชุมชนน่านไม่มีงบลงทุน งบลงทุนนี้หมายถึงการสร้างสิ่งใหม่ และถ้าเกิดเราไม่มีแผนสร้างสิ่งใหม่ก็หมายถึงการปรับปรุงหรือการซ่อมแซมครุภัณฑ์อาคารเดิม ครับผมได้ ทำแผน ก๊อก2ไว้นะครับก็คือครุภัณฑ์ที่จำเป็นเราต้องมีการซ่อมแซมอาคารที่มีการจะต้องมีการซ่อมแซม ต้องมีแผนในใช้กรอบของเงินรายได้ ซึ่งกรอบของเงินรายได้ณปัจจุบันมีเงินสะสมอยู่ 1.44 ล้านบาท แต่กรอบของการอนุมัติใช้ไม่ใช่อำนาจของผมนะครับจะมีอนุกรรมการที่สถาบันวิทยาชุมชนก็จะมีรอบของการขออนุมัติใช้อันนี้ก็เรียนให้ทราบเป็นประการแรกนะครับว่า ปีงบประมาณ 2567 เป็นปียากลำบากมากสำหรับผู้บริหารทุกคน นะครับ ฉะนั้น ในการที่จะทำให้ปีงบประมาณนี้ผ่านไปโดย เราสามารถจะดำเนินการได้โดยผลลัพธ์ไม่เสียหายและก็ไม่ผิดระเบียบ การเงินการคลังหรือสตง.ครับผมได้ใช้วิธีที่เราเรียกว่า strategy before budget คือเป้าหมายวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์มีความสำคัญเป็นอันดับแรกก่อนงบประมาณ ถ้าสิ่งนี้มันอยู่ในเป้าหมายหรือว่าเป็นวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ ยังไงเสียเราก็ต้องดิ้นรนหาเงินมาทำให้ได้ เพราะถ้าเรายอมทิ้งตัวกลยุทธ์ไปแปลว่าเราเสียทั้งหมด ไม่ได้ทั้งผลงานและไม่ได้งบประมาณในปี 68 ด้วย สำหรับงบประมาณในปี 68 กระผมได้ปรึกษารองกิติกรหัวหน้าฝ่ายแผนและทีมงานยุทธศาสตร์ว่าเราจะทำแผนยุทธศาสตร์แบบเต็มรูปแบบ ถือว่าจะใช้ เขาเรียกว่าความฝืดเคืองและข้อจำกัดของปี 67 ในการทำแผนของปี 68 ก็มีข่าวดีเล็กๆครับ ขออนุญาตที่ท่านกรรมการได้กรุณาเปิดไปในหน้าที่ 11 หน้าขวาหน้าที่เป็นตารางครับ จะเห็นว่าเงินอุดหนุนทั่วไปประเภทเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ภูมิปัญญา มีงบประมาณในปี 67 อยู่ที่ 61,400 บาท แต่ผมได้รับสัญญาณจากสถาบันวิจัยชุมชนผ่านตรงมาจากกระทรวงอวว่า เพื่อตอบสนองนโยบายด้านซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลในปี 68 เราสามารถที่จะของบด้านการจัดการเศรษฐกิจสร้างสรรค์แบบพหุปัญญา ผมก็ยกร่างให้หัวหน้าศูนย์นักศึกษาร่างมาในกรอบ 3 ล้านบาท คือสถาบันไม่ได้มีกรอบให้ แต่เรื่องนี้มันอยู่ที่ เราต้องทำให้ทันภายในวันที่ 30 มกราคม สิ่งเหล่านี้ละครับเป็นผลลัพธ์อันแรกของการปรับโครงสร้างให้รองผู้อำนวยการด้านอำนวยการงานยุทธศาสตร์ และการตัดสินใจเชิงนโยบาย ถือว่าเป็นองคาพยพเดียวกัน เป็นสมองและเป็นร่างเดียวกัน เราสามารถจะคว้าเงิน 3 ล้านบาทนี้ได้ภายในระยะเวลา 4 วัน ก็อนุญาตเรียนให้ทราบ ถ้าเราไม่ทำเราจะได้ 61,400 บาท เดี๋ยวสักครู่หนึ่งหัวหน้าศูนย์นักศึกษาจะมาเล่าความคืบหน้า ก็ขอเรียนให้ท่านกรรมการสภากรุณาทราบครับ